สวัสดีค่ะ บ้านสวนปลูกรักนะคะ ภาคต่อด้วยงบ 4,500 บาท จ้างรถขุดมาเกลี่ยดินปั้นคันนา ตรงนี้เรามาถึงจุดที่2แล้วนะคะ ของงบตัวนี้ จ้างเกลี่ยดินฝั่งขอบสระให้มาติดรั้ว เราก็จะได้พื้นที่ในการปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้น โซนตรงนี้นะคะ เป็นสระโครงการที่เรายื่นกับกรมพัฒนาที่ดิน ขอสระโครงการ1ลูก แต่ว่ามันขุดมาตามแบบเนาะมันไม่ได้สุดมาถึงรั้ว วันนี้ภาคต่อเราก็เลยจ้างแบ็คโฮเนี่ยค่ะ มาเกลี่ยฝั่งดินเราก็จะได้หน้าดินเพิ่มขึ้น ติดถึงรั้วเราเลย คราวนี้จะปลูกอะไรก็ตามดูกันต่อไปนะคะ ตรงนี้ดินเยอะมากเลย หน้ากว้างน่าจะได้ 7-8 เมตรมั้งคะเนี่ยทำอะไรได้อีกเยอะแยะเลย เพื่อนๆช่วยเสนอช่วยคิดมาหน่อยนะคะ ขอบฝั่งสระอย่างนี้ ติดถนนไม่มีเสาไฟสมควรที่จะปลูกอะไรดี ช่วยคิดกันหน่อย เจ้าของสวนคิดไม่ออกแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สวนเราด้วยนะคะ มีอะไรให้ดูอีกเยอะแยะมากมายเลย ขอบคุณค่ะ เสร็จงานจะมาอัปเดตผลงานให้ดูอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ